คุณคิดว่าคุณมีพระพร้อมบัตรไปขายแล้วคนจะซื้อเหรอไม่ซื้อหรอกสุดท้ายคุณก็ต้องไปขายเซียนเพราะคนที่เขาให้คุณมีบัตรสักสิบใบอ่ะคนซื้อก็ต้องเช็คเซียนอยู่ดีแล้วเวลาขายเซียนเซียนบอกไม่ต้องเอาบัตรหรือบัตรอ่ะถ้ามันมีความสำคัญจริงอ่ะมีเซียนคนไหนมั่งกล้าตั้งโต๊ะว่าผมรับซื้อพระที่มีบัตรทุกใบเนี่ยส่งสารไปเลยโอ๊ตบางแพถามว่าพระย้อนยุคเอาไปออกบัตรคุณจะออกผลว่าอะไรกราบสวัสดีแฟนเพจที่รักและเคารพทุกทุกท่านครับอ่ะมาอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะครับก็พบกันอีกเช่นเคยในวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าจริงๆนะผมนั่งอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่สี่ทุ่มสามทุ่มกว่าๆสี่ทุ่มนะครับก็คุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีปัญหาก็จะมาพูดคุยกันนะครับแล้วเวลาได้พูดคุยกับเรื่องราวของพระเครื่องเนี่ยเพื่อนใช่ไหมครับว่าผมจะผมเล่าเลยดีกว่าบางทีมันยกตัวอย่างไม่ได้นะคือพระบางอย่างเนี่ยออกบัตรนะครับพระบางอย่างเอาไปออกบัตรนะฮะช่องของออกบัตรคือแท้กับเก๊ผมถามจริงพระเนี่ยมีช่องยุคหลังบ้างไหมเออผมถามหน่อยเวลาไปออกบัตรหรือไปเซอร์พระเนี่ยมันมีช่องคำตอบว่าพระย้อนยุคบ้างไหมเพื่อนๆบอกผมหน่อยเอาวันนี้อยากคุยเรื่องบัตรเลยนะครับการที่เราเอาพระไปออกบัตรเนี่ยนะฮะมีช่องแท้เก๊ไม่ออกผลมีช่องพระแท้ยุคหลังบ้างไหมบอกผมหน่อยเออแล้วผมก็อยากรู้ว่าเวลาไปออกบัตรถ้ามันเป็นพระแท้ยุคหลังเนี่ยมันออกว่าอะไรนะครับอ่ะช่วยตอบผมหน่อยว่าเวลาไปออกบัตรอ่ะมันมีช่องแท้ไม่แท้มีช่องพระแท้ยุคหลังบ้างไหมแล้วผมถามแล้วว่าไอ้พระแท้ยุคหลังเนี่ยมันออกว่าอะไรจริงนะครับผมบอกว่าทุกวันนี้วงการพระเครื่องอ่ะวุ่นวายผมฝากคำถามนี้นะว่าพระแท้ยุคหลังเมื่อมันไม่มีคำตอบนี้มันก็จะตีพระแท้ยุคหลังที่ไม่เหมือนที่มันขายเป็นเก๊มันมันจะต้องเถียงกับเจ้าของพระไหมหรือมันจะต้องเถียงกับชาวบ้านที่เขารับพระมาจากวัดไหมอ่าผมก็เลยถามว่าถ้ามีคนเอาพระย้อนยุคไปออกบัตรแล้วคุณตีเป็นพระไม่แท้เนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกทุกวันนี้โซเชียลมันเร็ว คนไม่รู้ก็คิดว่าคนที่มีสื่อโซเชียลสามารถใช้โซเชียล นั้นคือเซียน ที่เป็นเทพแล้วเก่งแล้ว แต่พออยู่ไปนานๆเสียเงินเสียทองไปสักพักหนึ่งเริ่มรู้ว่าไม่จริงคุณเรียกร้องเงินพวกนั้นคืนมาได้ไหม เรียกร้องเวลาที่เสียไป เรียกร้องอะไรได้ไหมก็ไม่ได้กฎหมายไม่รองรับ แต่ถ้าคุณดูถึงปัจจัย ของคนเล่นวัตถุมงคลเล่นพระเล่นปืนเล่นของสะสมเขาคือซื้อเข้า ปล่อยออกหาของดีได้ แล้วคนที่จะรับการยอมรับ คือคนที่มีของ ไม่ใช่คนที่มีแสง ถ้าคนที่จะมีแสงได้รับการยอมรับแสงนั้นมาจากของสะสมที่เขาเป็นคนครอบครองของที่มีค่าและของล้ำค่า ทุกวันนี้มันใช้สื่ออุปโลกยกเมฆกันได้เยอะแอดมินกลุ่มใครสถาปนามีพระเปล่า ซื้อพระไหม ถูกไหมฮะเซียนตัวจริงยุคผมยอมรับคนมีของ และคนที่เอาของไปยื่นแล้วซื้อ ไอคนที่เอาไปขายอ่ะ คนขายเก่ง นะฮะหรือคนที่ลงโปรโมทเพื่อขายอ่ะ ในยุคในในเซียนของพวกผมไม่นับนะ อันนั้นต้องเป็นเบ๊เป็นเบ๊ของคนที่ซื้อด้วย คนซื้อคือได้ศักดิ์ศรีคนซื้อคนกล้าซื้อคือคนชนะ คนขายเก่ง นั่นเป็นแค่เบ๊นะ แต่ในยุคนี้ผมโคตรงง คนโชว์คนขายเก่งบอกเฮ้ยค่า ไม่ ทุกวงการเขายอมรับคนมีของ คนที่มีของเยอะมีของดี นั่นจึงได้รับการยอมรับเห็นป่ะเอาถามว่าคนเล่นอัญมณีอ่ะใครได้ครอบครองเพชรที่มีค่าที่สุด ถูกไหมได้รับการยอมรับ คนเล่นรถใครที่มีรถหายากๆจอดเลี้ยงที่บ้านเยอะๆได้รับการยอมรับ ไม่งั้นคุณก็ไปยกให้เซลล์ขายรถที่สายที่ขายรถได้เดือนหนึ่งยอดขายดีเป็นซุปเปอร์เซียนนะดิ ใช่ไหมครับ คือโซเชียลเนี่ยมันเข้าไปเยอะผมบอกวงการพระเครื่องอ่ะไม่ได้ไม่ได้สะเทือนอะไรเลย ที่ผมพูดเสมอ บางคนบอกพี่โอ๊ตวงการพระเครื่องเนี่ยมันปั่นป่วนแบบนี้มันจะนู่นนี่นั่นไหมผมบอกคุณตั้งใจฟังจริงๆแล้วอ่ะคนวงการพระเครื่องเขาก็เป็นคนส่วนหนึ่งและกลุ่มหนึ่ง ไม่ใช่ประชาชนทั้งประเทศ คนที่เขาเล่นพระกันจริงๆเล่นพระเก่าเล่นพระหายากดูเองซื้อเอง อ่าดูเองซื้อเอง ซื้อแต่ของหายาก เขาก็ยังเล่นของเขาอยู่ ถ้านึกภาพไม่ออกอย่างที่ผมบอกสมมุติว่าคนเล่นพระแบบนี้มีอยู่หมื่นคน ดูเองขายเองเล่นพระหายากเล่นในกลุ่มที่เป็นเซียนตัวจริงซื้อขายจริงอ่ะหมื่นคน วันหนึ่งมีสื่อโซเชียลเข้ามา เซียนตัวปลอมมาใช้สื่อโซเชียล ทำให้วงการพระเครื่องเนี่ยจากหมื่นคนมันบูมเป็นแสนคน และไอ้เก้าหมื่นคนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย นะ เล่นพระไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ถูกป่ะ นะถูกเขาหลอกไปออกใบเซอร์หลอกขายพระที่มันไม่ได้หายาก เนี่ยครับที่ไหนก็มีหรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้คนเก้าหมื่นคนที่โตขึ้นมาเนี่ยให้มันหายไปเก้าหมื่นคน ก็ยังเหลือคนหมื่นคนกลุ่มเดิม ที่ยังเล่น กันอยู่ ปกติ ฉะนั้นถ้ามองถึงแก่นแท้ของวงการพระเครื่องไม่ได้สะเทือน เพราะกลุ่มคนที่เขาเล่นกันอยู่ที่เป็นเซียนตัวจริงเขาก็ยังเล่นกันอยู่ได้ นี่เอาง่ายๆคนที่เขาเป็นเซียนจริงๆเขาซื้อพระ เขาอธิบายได้พระแท้เก๊ยังไง กลุ่มคนที่เขาดูเป็นกันจริงๆอ่ะเขาไม่ต้องไปออกบัตร ก็เขาพูดเสมอเนี่ยผมซื้อพระไม่ต้องการบัตรเซียนตัวจริงพูดอย่างนี้เสมอบัตรมีค่าอะไรอ่ะ เพราะเวลาคุณขายคุณขายเซียนป่ะคุณคิดว่าคุณมีพระพร้อมบัตรไปขายแล้วคนจะซื้อเหรอไม่ซื้อหรอกสุดท้ายคุณก็ต้องไปขายเซียน เพราะคนที่เขาให้คุณมีบัตรสักสิบใบอ่ะคนซื้อก็ต้องเช็คเซียนอยู่ดีแล้วเวลาขายเซียนเซียนบอกไม่ต้องเอาบัตรหรือบัตรอ่ะถ้ามันมีความสำคัญจริงอ่ะมีเซียนคนไหนมั่งกล้าตั้งโต๊ะว่าผมรับซื้อพระที่มีบัตรทุกใบ ผมท้าเลยนะ ถ้าคิดว่าบัตรมันสำคัญนะตั้งโต๊ะ แล้วบอกว่าผมซื้อพระที่มีใบเซอร์ทุกองค์ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กล้าไหม ไม่กล้าหรอก เพราะพระที่มีบัตรมันไม่ได้แท้ทุกองค์ ถ้าคิดว่าผมพูดไม่จริงพรุ่งนี้ ด่าผมได้ แล้วจะเอาพระเก๊ที่ออกบัตรได้มาให้ดู ถูกป่ะถ้าบัตรมันสำคัญมันมั่นมันมั่นคงจริงอ่ะ มีเซียนพระคนไหนกล้าตั้งโต๊ะไว้แล้วผมท้าเลย ตั้งโต๊ะแล้วผมรับซื้อพระที่มีบัตรทุกองค์ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ มา ทำให้ดูหน่อย ราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องซื้อได้ดีว่า เพราะยังไงก็มีกำไรอ่ะ แน่นอน บัตรไม่ได้สำคัญ แล้วบัตรไม่ได้สำคัญกับคนดูพระเป็นเอาง่ายๆสุดท้ายสรุปเลยว่า พระ ย้อนยุค ไปออกบัตร ไอ้คนออกบัตรจะตี ว่าเป็นพระเก๊ แล้วมันเก๊ไหม อืม แล้วมันเก๊ไหมสมมุติคุณเอาพระย้อนยุคไปออกบัตรเนี่ย เออเขารับมาจากวัดมีวิธีปลุกเสก ไม่ต้องมากหรอกเอาพรมสามหน้าวัดบ้านสิงห์เนี่ย ไปออกบัตร ถูกป่ะมันเป็นปีสองห้าเออแต่ถ้ายุคแรกมันปีเจ็ดหนึ่ง แล้วผมถามจริง คุณก็บอกว่าเก๊ใช่ไหม แล้วมันเก๊ไหม นี่ไงคือปัญหาเลยทุกวันนี้พระย้อนยุคเอาไปออกบัตรคุณออกว่าเก๊ได้ไหม เออ หาคำตอบให้ผมด้วยนะ สำนักออกบัตรอะทุกสำนักเลย เนี่ย ส่งสารไปเลยโอ๊ตบางแพถามว่าพระย้อนยุคเอาไปออกบัตรคุณจะออกผลว่าอะไร ในเมื่อคุณไม่มีผลว่าพระแท้ยุคหลัง คุณมีแท้เก๊ไม่ออกผล แล้วส่วนมากคุณจะออกว่าไม่แท้ไง นะน่าเรียกร้องนะเนี่ยผมฝากไปถึงสำนักออกบัตรทุกสำนักเลย ว่าพระแท้ยุคหลังพระแท้ย้อนยุค คุณจะออกผลว่าอะไร พรุ่งนี้ขอให้สำนักออกบัตรแต่ละสำนัก ตอบผมหน่อย คือต้องบอกอย่างนี้ครับพี่ นะ ทุกวันนี้มันเละ มันเละเพราะผลประโยชน์งานประกวดสมัยก่อนเชื่อถือได้ เพราะความชัดเจนเชื่อถือได้วงการพระจึงเจริญเติบโตมาจนทุกวันนี้ จนให้มันหาแดกกันทุกวันนี้ไง คนยุคเก่าเขาทำไว้อย่างดีมีคุณธรรมจริยธรรมไง อ่าเขาสร้างรากฐานวงการพระเครื่องอ่ะ เนี่ยให้มันมันให้มันมาหาแดกกันทุกวันนี้ และไอ้พวกนี้ไม่เคยนับถือพระเครื่อง จริงๆมันแต่มันผิดตรงไหนรู้ป่ะมันผิดตรงว่าเซียนพระตัวจริงอ่ะเขาอยู่ในสายนะเขาเล่นเขาเล่นโซเชียลไม่เป็น จริงๆเขาเล่นโซเชียลไม่เป็นมันก็เลยทำให้การสื่อสารอะไรต่างๆอ่ะมันไม่ทันกลุ่มคนที่ มีความชำนาญในเรื่องโลกโซเชียลแล้วเจาะเข้ามาหาประโยชน์กับวงการพระได้ นะครับ นะพรุ่งนี้สำนักออกบัตรบอกให้ผมหน่อยนะตอบผมหน่อยว่าถ้าเขาเอาพระแท้ยุคหลังไปออกบัตรคุณจะออกว่าอะไร คือแท้เป็นพระใหม่บางคนก็บอกเก๊ไม่บางคนก็บอกเก๊แล้วครับมันบอกเก๊ทุกคนเลย นะครับ อ่ะก็ถือว่าวันนี้ฝาก ไปแต่แน่นอนครับ พระเก่า เอามาขายผมได้ผมซื้อพระเก่า นะแล้วผมบอกเลยจริงๆแล้วอะคำว่าพระเครื่องอะ ในยุคผมอะยอมรับคน รู้เยอะ คุณเข้าใจคนรู้เยอะไหม คนที่จะเป็นเซียนได้เนี่ยคือต้องรอบรู้ตั้งแต่พระหลักร้อยยันหลักล้าน เนี่ยเขาจะยอมรับโอ้โหพี่แม่งรู้จริงว่ะรู้เยอะว่ะหลักร้อยก็รู้หลักหมื่นก็รู้หลักพันก็รู้หลักแสนก็รู้หลักล้านก็รู้ ปัจจุบันเนี่ย ไอ้พวกที่อุปโลกตัวเองก็เป็นเซียนเนี่ยเล่นพระอยู่กี่ประเภทคือจริงๆมันรู้น้อยนะ มันถึงเล่นพระแท้ทั้งหมดไม่ได้ไงเพราะมันรู้น้อย แต่ในความรู้น้อยของมันเนี่ย มันก็ไปตีว่า พระที่มันไม่รู้อ่ะ เป็นพระด้อยค่า ถ้าพระที่มันมีอ่ะพระที่มันมีเนี่ยไม่ใช่ว่ามันรู้ด้วยนะ ไปซื้อตัดเซียนเข้ามาไปซื้อตัดคนที่รู้เยอะมาราคามันจึงแพงริบลิ่วไงมันจึงขายถูกไม่ได้ไงเพราะมันดูเองไม่เป็นไง มันก็เลยต้องไปโดนแพงๆไงเพราะถ้าไปซื้อตัดเข้ามาอีกทีนึงถ้ามันซื้อเองเป็นดูเองเป็นพระมันราคาไม่เวอร์หรอกที่มันเวอร์เพราะทุนมันสูง เพราะมันซื้อเองไม่ได้มันต้องไปขอตัดจากเซียนเขา และไปดูดิไอ้คนพวกนี้มันรู้มันเล่นพระอยู่กี่ประเภท ซึ่งถ้าคนเก่งจริงมันต้องเล่นพระแท้ทุกประเภทตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้าน ถูกไหม เออ นั่นน่ะเขาเรียกว่าคนรอบรู้ อืม แต่ไอ้ที่รู้น้อย ก็บอกว่าโอ้โหไอ้พวกนั้นไม่เล่นเล่นแต่แบบนี้มันไม่ใช่ปะไม่ใช่หรอกนะครับวันนี้ก็ เล่าให้ฟังแล้วก็ฝากให้สำนักออกบัตรทุกสำนักช่วยตอบหน่อยว่าถ้าเขาเอาพระแท้ย้อนยุคไปออกบัตรคุณออกผลว่ายังไงกัน นะครับก็คือไอ้ที่มันพูดอ่ะไม่ใช่พระมันอ่ะ มันก็พูดแต่ไอ้พระที่มันขายก็ไม่ได้แท้นะ นะถ้ามันใช้ความเก่าในการดูพระมันก็คงไม่โดนพระเก๊กระจอกแล้วมาขายในเฟซให้อายชาวบ้านเขา แค่นั้นเองนะครับเอาก็คือกรรมใครกรรมมันแค่อะไรที่มันเสียหายกับวงการพระผมก็ติติง แล้วก็ พูดให้มันเห็นความเสียหายนะครับ อ่าอย่างนี้ครับในกลุ่มแฟนคลับสันขวานเป็นงี้พี่โอเปิลกลุ่มแฟนคลับสันขวานอะสมัยก่อนอะ ผมต้องบอกเลยนะว่าผมทำขึ้นมาเนี่ยผมไม่มีเวลาดูแลหรอกครับ แล้วก็จะมีแอดมินที่อนุมัติ โพสต์ซึ่งแอดมินน่ะเขาก็ดูพระ เขาไม่ใช่คนที่มานั่งดูพระหรือซื้อขายพระ เขาก็อนุมัติเพื่อให้คนที่อยู่ในกลุ่มติชม อ่าเขาเมื่อก่อนก็อนุมัติหมดเลย พอลงมาเสร็จเนี่ยให้คนในกลุ่มนั้นติชม แต่มันกลายเป็นว่า มันก็กลายเป็นว่าคนน่ะก็เอาพระเก๊ อ่าหรือเอาไอ้ อะไรที่มันเป็นเรื่อง อะไรนะไอ้เหรียญเก๊ถ้าพระจันทร์เหรียญละร้อยแล้วไปเข้าโค้งเข้าเครื่องอะไรมาเนี่ย มันก็เกิดปัญหาพอเกิดปัญหาเสร็จอ่ะผมอ่ะต้องไปนั่งตอบ ผมก็เลย ให้เอาคนที่ดูพระเป็น มาอนุมัติ ผมเพิ่งจะตั้งขึ้นมาได้สามวัน ฉะนั้นน่ะถ้าบางโพสต์ที่ไม่ได้อนุมัติ นะครับอาจจะเป็นพระที่ไม่แท้ แต่ถ้าเป็นพระแท้คุณจะลงกี่โพสต์ก็ได้ อ่าอันนั้นเลยนะครับ พี่ก็ลองไปย้อนพิจารณาดูว่าพระของพี่อ่ะ อ่ามันมันเข้าข่ายไม่แท้ไหม อ่าแต่ถ้าพี่บอกโอเคเป็นพระแท้นะเขาไม่อนุมัติ เดี๋ยวพี่ แคป นะพี่มาบอกผมก่อนนะว่าโอเคพระผมแท้พี่เขาไม่อนุมัติเออ แล้วเดี๋ยวพี่ก็แคปมาให้ผม ถ้ามันแท้จริงอ่าเดี๋ยวผมจะบอกแอดมินให้แต่ถ้ามันเก๊แล้วพี่อ่ะยืนยันว่าแท้บล็อกนะครับ อ่ะเอาง่ายๆเอาแฟร์ๆผมทำทุกอย่างอ่ะบริการฟรีแล้วก็ทำทุกอย่างเพราะอยากให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นพระ มีคำถามอะไรถามมาก่อน อ่าฉะนั้นอ่ะมันอยู่ตรงนี้ครับพระที่เป็นพระแท้ยุคหลัง พวกคุณไปออกเก๊ไม่ได้ และเขาเล่นกันเนี่ยเขาเขาต้องการรู้ว่าแท้หรือเก๊ ไม่ต้องกลัวว่าถ้าคุณออกว่าแท้เขาขายคุณคุณจะต้องซื้อแพง คุณต้องไปเพิ่มช่องออกผลว่าเป็นพระแท้ยุคหลัง ซะ ถ้าคุณไปออกผลของการตรวจเช็คพระไม่มีช่องพระแท้ยุคหลังปัญหามันเกิดแน่นอน เพราะว่า ไอ้พระแท้ยุคหลังอ่ะพระแท้ยุคแรกเล่นห้าหมื่นพระแท้ยุคหลังเล่นพันห้า เขาอะซื้อมาพันห้าอยากรู้ว่าแท้หรือเปล่าเอาไปออกบัตรคุณไปออกเขาเก๊อะปัญหามันเกิด จริงๆพระแท้น่ะเขาก็มีราคาถูกแพงเล่นกันเซียนตัวจริงในสนามเขาเล่นกันได้ทุกองค์ที่แท้แหละครับมีแต่ไอ้พวกคุณน่ะ ที่มันเล่นไม่ได้เล่นไม่เป็น เพราะก็ไม่ได้รับการยอมรับ จาก นะเซียนในสนามเซียนในวงการไม่ได้เป็นกรรมการตัดสินพระเครื่อง เนี่ย แค่ออกบัตรมาเก็บตังค์ใครไม่ออกก็ไม่เป็นไรอันนั้นไม่ได้ ก็ออกเท่าที่ตัวเองรู้ก็พอเนาะอ่า
ถ้าอาจารย์อยู่พวกมึงกงพวกนี้ตายหมด
ไม่จริง คุณนะผมอะมีคำพูดหนึ่งผมโคตรผมโคตรขำเลย คือเวลาคนมาหาผมอะเขาจะบอกว่าพี่ ผมชอบพี่อะ อ่า นะครับผมชอบพี่พี่เนี่ย พูดตรงๆไม่เหมือนใคร คุณคิดว่าเขาพูดถูกไหม นะครับมาเรื่องเมื่อกี้ต่อได้ว่าผมไม่เหมือนใครผมบอกว่าพี่พี่ฟังผมนะ ไม่จริง เซียนพระ ทั่วประเทศหรือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอะ พูดเหมือนผม ถ้าพี่อะไม่ดูแต่ Facebook ไม่ดูแต่โลกโซเชียล ถ้าพี่มีโอกาส ได้ไปเดินใน ตลาดพระเครื่องอะ ที่มีเซียนเขานั่งซื้อขายกันอะแล้วพี่ไปนั่งฟังเขาคุยกันดิ เขาคุยเหมือนผมนี่แหละ ผมไม่ได้เก่งกว่าคนกว่ากว่าคนอื่นๆผมยืนยันว่าเซียนพระในประเทศนี้ เก่งกว่าผมก็มี แล้วเขาก็พูดจาเหมือนผมนี่แหละเขาก็เล่นพระซื้อเองไม่ต้องมีบัตร แท้ดูที่ความเก่า เขาก็คุยเรื่องตัวตัดเรื่องลมดำเรื่องธรรมชาติเหมือนผมนี่แหละ แค่ทุกวันเนี้ย ไอ้ไอ้ห้าหกคนน่ะ ที่พี่เห็นอยู่เนี่ยจริงๆอ่ะมันน่ะคือชนกลุ่มน้อย แต่มันมีสื่อโซเชียล พี่ไปเห็นมันก่อนพี่ก็เลยคิดว่ามันคนกลุ่มใหญ่ ไอ้คนกลุ่มนี้มันมีถึงยี่สิบคนปะล่ะ เออ พี่ต้องตั้งสติคิดนะว่าไอ้ที่มันพูดไม่เหมือนผมอะ ผมอะอาจจะเป็นเซียนพระคนหนึ่งซึ่งมีสื่อโซเชียลไง ใช้สื่อโซเชียลเป็น อ่าผมก็เลยต้องเป็นกระบอกเสียงแทนเซียนพระที่ใช้สื่อโซเชียลไม่เป็น อ่าแต่ผมถามพี่ว่า พี่เห็นนะไอ้ที่มันอยู่ห้าหกคนเนี่ย ผมให้สิบคนเลยอ่ะ มันเป็นแค่เศษเล็กๆของเซียนพระเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะ เออ ทำไมไอ้คนทำคอนเทนต์น่ะคุณไม่ไปถามไอ้คนที่ตั้งแผงพระดูมั้งไง ถูกปะ ทำไมเหรอก็ถ้าไปถามไอ้คนตั้งแผงพระ มันไม่มีแสงไงมันไม่มียอดวิวไงคุณทำ YouTube ก็ต้องการยอดวิว คุณไม่ได้แสงคุณไม่ได้ยอดวิวคุณไม่ได้ตังไง แต่ถ้าคุณมีอุดมการณ์อยากทำเพื่ออุดมการณ์จริงๆคุณลองลงไปสัมภาษณ์ เซียนที่นั่งตามโต๊ะพระดิ หรือถ้าอยากจะสัมภาษณ์จริงๆอ่ะคุณไปสัมภาษณ์กรรมการตัดสินพระเครื่องแต่ละโต๊ะสิ ผมไม่เห็นคุณไปสัมภาษณ์กรรมการตัดสินพระแต่ละโต๊ะเลยอ่ะ คุณสัมภาษณ์แต่นักขายพระ นักสร้างพระนักขายพระ ทำคอนเทนต์ฮ่าทำคอนเทนต์ ยี่สิบล้านร้อยล้าน
อืม ซื้อกันเอง
ผมไม่เคยเห็นคนที่ขายได้มาลงขอบคุณเลย ไอเห็นซื้อไปหลายๆสิบล้านมันก็ซื้อกันเองอะนะ นะครับอ่ะถ้าผมจะปากหมาไม่ถูกใจใคร ก็ นะครับก็พิมพ์กันมานะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ถ้า จะอนุรักษ์วงการพระ นะครับ ก็ นิดนึง ช่วยนำเสนออะไรที่มันเป็นความจริงและ มันเป็นประโยชน์ต่อคนเล่นพระแค่นั้นเอง นะครับ นะฮะ อ้าวสรุปง่ายๆคนที่กล้าซื้อคนนั้นน่ะนะคือเซียนพระ นะคนขายเก่งเป็นเซลแมนก็เหมือนสินค้าแบรนด์เนมอะ เราให้การยอมรับคนที่มีสินค้าแบรนด์เนมเก็บสะสมเยอะใช่ไหม เราให้ความสำคัญกับเซลล์ไหมล่ะแต่ทุกวันนี้วงการมันก็ให้ความสำคัญกับเซลล์ขายพระผมก็งง หลวงพ่อโตก็จริงเนื้อชินเนื้อชินอ่ะมีมีอยู่แล้วครับ อ่า โอเคไปดูพระกันเนาะ